วันนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินได้มีการประชุมเพื่อทบทวนจุดยืนและทิศทางที่เหมาะสมของการดำเนินนโยบายการเงินในระยะต่อไปนะครับ โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ 0.5 ต่อปี คณะกรรมการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ช่วงฟื้นตัวจากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดและการเปิดประเทศนะครับ โดยแรงส่งสำคัญมาจากอุปสงค์ภายในประเทศ รวมทั้งการทยอยกลับเข้ามาของนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ อย่างไรก็ดีในระยะต่อไปแรงสนับสนุน จากการใช้จ่ายภาครัฐจะแผ่วลงบ้างนะฮะหลังจากที่ได้เร่งตัวไปในช่วงก่อนหน้า ส่วนการส่งออกก็มีแนวโน้มจะชะลอลงบ้างตามเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าที่ปรับขึ้นไปมากในปีนี้แล้วก็ปีหน้าคงมีการชะลอลงนะครับ ในแง่ของเสถียรภาพด้านราคาคณะกรรมการ ประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับเพิ่มขึ้นจากราคาพลังงานโลกเป็นหลัก ซึ่งคาดว่าจะบรรเทาลงในช่วงต้นปีหน้านะครับ ขณะที่การคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในระยะปานกลางยังคงยึดเหนี่ยวอยู่ในกรอบเป้าหมาย คณะกรรมการเห็นว่านโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อเนื่องจะช่วยสนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจในภาพรวม จึงเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ ในขณะที่มาตรการทางการเงินและการคลังที่มีความต่อเนื่องเน้นการฟื้นฟูและยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจจะมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมให้รายได้ฟื้นตัวอย่างเข้มแข็งในระยะต่อไปนะครับ ในระดับถัดไปผมจะขอขยายความพัฒนาการเศรษฐกิจ หลักๆนิดนึงนะครับ <coughs> ประธานโทษครับ เศรษฐกิจไทยได้ผ่านจุดต่ำสุดแล้วในไตรมาสที่ 3 ปี 2564 นะฮะสะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจล่าสุด ที่ส่วนใหญ่ปรับดีขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านอุปสงค์ตัวบริโภคการบริโภคภาคเอกชนเองนะครับที่ปรับตัวดีขึ้นจากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมจากอุปสงค์ ในประเทศที่เข้มแข็งขึ้นแล้วก็มาตรการภาครัฐที่เพิ่มแรงซื้อนะครับ ในขณะเดียวกันจะเห็นได้ว่าการลงทุนภาคเอกชนก็กระเตื้องขึ้นเช่นเดียวกันแล้วก็การส่งออกก็ดีขึ้นนะครับ ในด้านอุปทาน ภาคการผลิตก็ปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกับภาคบริการนะครับ ก็เป็นการทยอย ฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะฮะ อย่างไรก็ดีการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการจ้างงานในแต่ละภาคยัง มีความแตกต่างกันนะฮะโดยที่ภาคเศรษฐกิจเช่น ภาคการผลิตเนี่ยที่อาจจะได้รับผลกระทบไม่มากนักของโควิดเนี่ยก็มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างเร็วนะฮะแต่ว่าในบางภาคเศรษฐกิจเช่นภาคโรงแรมหรือว่า สายการบินเนี่ยที่ได้รับผลกระทบมากก็จะใช้เวลา มากหน่อยในการที่จะฟื้นตัวนะครับ ส่วนในแง่ของปัจจัยที่ต้องติดตามในระยะต่อไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องการแพร่ระบาดระลอกใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่สามารถควบคุม ตัว <coughs> โควิดภายในประเทศได้นะครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของต้นทุนที่อาจจะสูงขึ้นโดยเฉพาะจากปัจจัยต่างประเทศนะฮะ ด้าน supply disruption การขนส่งกระบวนการผลิตที่ ในโลกตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่นะฮะ แล้วก็ในแง่ของกำลังซื้อที่อาจจะ สะท้อนความเปราะบางในตลาดแรงงานแล้วก็ ความเชื่อมั่นที่ยัง กำลังปรับตัวขึ้นนะฮะ ในแง่ พัฒนาการที่สำคัญคือในแง่ของอัตราเงินเฟ้อทั่วไปได้มีการเพิ่มขึ้นนะซึ่งมองว่าเป็นการเพิ่มขึ้นชั่วคราวจากปัจจัยด้านอุปทานเป็นหลักนะฮะ โดย ปัจจัยสำคัญที่ดันให้เงินเฟ้อขึ้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเชิง cost push ไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงาน น้ำมันดิบแล้วก็ก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกที่เพิ่มสูงค่อนข้างมากแล้วก็รวดเร็วนะฮะ รวมทั้ง ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์รวมทั้งเหล็กโลหะ แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ในต่างประเทศที่ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากปัญหาที่กระบวนการผลิตแล้วก็ supply เนี่ยมีปัญหา ในหลายๆจุดนะฮะ ในแง่ของค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่า ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องดูไว้เหมือนกันนะฮะ อย่างไรก็ดี ก็มีปัจจัยที่ลดทอนผลกระทบของ แรงช็อคพวกนี้นะฮะ ในประเด็นแรกคือสำหรับราคาน้ำมันเองเนี่ยการที่รัฐบาลดูแลแล้วก็ตรึงราคาดีเซลแล้วก็ก๊าซหุงต้ม รวมทั้งมีมาตรการเรื่องของค่าไฟฟ้าเนี่ยก็ช่วยลดการส่งผ่านของราคาที่สูงขึ้นต่อประเทศไทยนะฮะ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยบรรเทาไปแต่ว่าใน ระยะต่อไปเนี่ยมีความเสี่ยงถ้า ราคาน้ำมันในตลาดโลกไม่ปรับลงอย่างที่เราคาดหรือว่าทุกคนคาดเนี่ย กองทุนน้ำมันเองก็ ต้องดูว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะฮะก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เรามองไว้ในแง่ด้านสูง สำหรับผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ได้แบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยการส่งผ่านไปยังราคา ที่อยู่ในตะกร้า CPI เนี่ยยังมีจำกัด แต่อย่างไรก็ดีหากปัญหาเรื่อง supply disruption หรือว่าราคาต้นทุนมันสูงขึ้นต่อเนื่อง ก็เป็นคำถามว่าผู้ประกอบการจะสามารถแบกรับภาระได้นานขนาดไหนนะครับ ส่วนในแง่ของอัตราแลกเปลี่ยนเองเนี่ยผลกระทบที่ส่งผ่านมายัง ตะกร้า CPI ในประเทศไทยยังไม่มากนักนะฮะส่วนหนึ่งเพราะว่า สัดส่วนของสินค้าในตะกร้า CPI ที่ถูกกระทบโดยตรงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีไม่มากนักนะครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยที่เป็นด้าน demand pull หรือว่าอุปสงค์ที่ดีขึ้นในประเทศเนี่ย ที่อาจจะทำให้ แรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะฮะอันนี้เราก็ประเมินว่ากำลังซื้อและตลาดแรงงานที่ยังมีความเปราะบางอยู่เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ลดทอนผลจาก อุปสงค์คงค้างที่อาจจะมีอยู่นะฮะ แล้วก็ ความสามารถในการส่งผ่านต้นทุนไปยัง ของผู้ประกอบการอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังมีจำกัดอยู่ ก็โดยภาพรวมเลยคิดว่าการที่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นปัจจัยชั่วคราวนะฮะ อย่างไรก็ดี ประเด็นที่สำคัญคือราคาพลังงานโลก ซึ่ง ทาง baseline ของเราแล้วก็นักวิเคราะห์ ในตลาดเนี่ยก็มองว่า แนวโน้มในปีหน้าในต้นปีหน้าเนี่ย น่าจะคลี่คลายลงนะโดยเฉพาะปัจจัยด้านอุปทานที่ ช่วงปีนี้ไม่สามารถเร่งขึ้นไปได้ตามความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมี ปัจจัยเฉพาะเช่นการเข้าหน้าหนาวในต่างประเทศที่ทำให้อุปสงค์ของน้ำมันเพิ่มขึ้นภาพนี้ก็แสดงถึงการคาดการณ์ประมาณการอุปสงค์เทียบกับอุปทานของน้ำมันในตลาดโลกนะซึ่งเห็นว่าช่วงปีนี้ก็มี excess demand นะแต่ว่าปีหน้าคิดว่าจะคลี่คลายลง ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังต่อไป ดังนั้นในภาพรวม อัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ย ก็ถือว่าปรับขึ้นตามราคาพลังงานแต่ว่า มองไปข้างหน้าเครื่องชี้ที่เราดูหลายๆอย่างในแง่ของเครื่องชี้ที่เป็น ทั้ง core inflation หรือเครื่องชี้ที่มาจากแบบจำลองเนี่ยก็ชี้ว่า underlying inflation ของประเทศไทยนี่ยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันเงินเฟ้อคาดการณ์ มองไปข้างหน้าก็ยังอยู่ในกรอบเป้าหมายนะฮะโดยเฉพาะอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ระยะยาวนะครับ ก็จึงเรียนมาเพื่อทราบ ในเบื้องต้นแค่นี้ครับต่อไปก็เรียนเชิญคำถามเลยนะครับ ที่ท่านอาจจะมี
พี่ๆท่านใดมีคำถามยกมือแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็ใช้ไมค์ด้านหน้าได้เลยนะคะ ค่ะเชิญพี่แอร์ค่ะ
ครับ เงินเฟ้อที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจะทำให้มันสูงเกินประมาณการของปีนี้ที่เรามองไว้ที่ 1% หรือเปล่านะฮะอันที่สอง การใช้จ่ายในประเทศแล้วก็การเดินทางในประเทศช่วง2เดือนที่เหลือของปีนี้เนี่ย ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้แบงก์ชาติเปลี่ยนมุมมองของการคาดการณ์ใช่ไหมฮะเพราะเรามองว่ายังใกล้เคียงเดิมอันที่3เงินบาทที่เริ่มพลิกกลับมาแข็งขึ้นจะมีผลต่อการส่งออก หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นขอ
ผมเชิญอีกท่านหนึ่งก็ได้
เชิญอีกหนึ่งท่าน
จะได้รวบยอดแล้วก็ตอบทีเดียวเลยครับ
ค่ะ
ขอเพิ่มตรงเงินเฟ้อนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดเงินเฟ้อเนี่ยมันผิดไปตามที่เราคาดเอาไว้ว่ามันไม่ใช่เป็นปัจจัยชั่วคราว แต่มันจะมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นในระยะข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นปัจจัยกดดันต่อการดำเนินนโยบายเกี่ยวกับดอกเบี้ยยังไงบ้างคะ มันจำเป็นที่ทำให้เราต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยในระยะข้างหน้าหรือเปล่า
ค่ะก็ขอเป็น2คำถามจากพี่แอร์รอยเตอร์แล้วก็พี่อิงกรุงเทพธุรกิจค่ะ
ได้ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคำถามที่ดีมากแล้วก็ตรง เหมาะกับสภาวะตอนนี้จริงๆเรื่องเงินเฟ้ออาจจะขอเรียนก่อนว่า ประมาณการที่เราได้ออกไปเมื่อคราวที่แล้วที่ปีนี้ 1% แล้วก็ปีหน้า 1.4 นะก็เป็นประมาณการเมื่อรอบที่แล้วนะฮะซึ่งในการประชุมรอบต่อไปเดือนธันวาเนี่ยก็คงมีการปรับนะฮะซึ่งแนวโน้มก็น่าจะเป็นสูงขึ้น เพราะว่า พัฒนาการในตลาดแรงงานโลกเนี่ย ก็มีการปรับราคาสูงขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่น่าจะเยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนมาตรการภาครัฐที่ตรึงราคาดีเซลอยู่แล้วก็รวมทั้ง ค่าไฟฟ้าซึ่งก็พึ่งพลังงาน จากทั้งน้ำมันแล้วก็ก๊าซ natural gas ด้วยเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ยังช่วยลดการส่งผ่านไปสู่ ตัว CPI นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวเงินเฟ้อประมาณการเนี่ยคงไม่ได้เปลี่ยนไปในแบบเยอะมากแต่แนวโน้มคงต้องมีการปรับบ้าง ในแง่ของตัว เศรษฐกิจเองเนี่ยการขยายตัว โดยรวมใช่คงไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปมากนักเพราะว่าพัฒนาการของการเปิดประเทศ เราก็ได้ พิจารณาไว้แล้วเมื่อรอบที่แล้วนะฮะ มันสิ่งที่อาจจะดีขึ้นนิดนึงคืออัตราการฉีดวัคซีนที่มาเร็ว กว่าที่เราคาดนิดนึงนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันอัตรา ค่า น้ำมันแล้วก็ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นบ้างเนี่ยก็จะเป็น ตัวที่ลดทอน การขยายตัวระดับหนึ่งงั้นสองปัจจัยเนี่ยมันก็คล้ายๆจะเจ้ากันไปนะในภาพรวม เศรษฐกิจปีนี้ปีหน้าน่าจะไม่เปลี่ยนไปมากนะฮะ ประเด็นเรื่องของค่าเงินที่แข็งค่าขึ้นในระยะสั้นที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าจะกระทบส่งออกหรือเปล่านะฮะเรียนว่าหน้าเบื้องต้นเนี่ย คือ ถ้ามองแต่ต้นปียังไงเราก็ยังอ่อนค่อนข้างเยอะประมาณ 6-7% นะฮะการปรับตัวแข็งขึ้นในระยะสั้นก็เป็นระยะสั้นณตอนนี้คิดว่ายังไม่แรงพอหรือเยอะพอที่จะส่งผลต่อการส่งออกนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีผลกระทบต่องบดุลแล้วก็กำไรของผู้ส่งออกผู้ผลิตผู้นำเข้าก็เป็น สิ่งที่เราต้องจับตามองไปนะครับ ในแง่ของว่าเงินเฟ้อ มันจะกระทบต่อการดำเนินนโยบายอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นปัจจัยที่เราดูใกล้ชิดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า จะเห็นจากต่างประเทศเนี่ยธนาคารกลางหลายธนาคารกลาง ก็ได้ มาพิจารณาเรื่องประเด็นเงินเฟ้อแล้วก็บางธนาคารก็มีการปรับตัว นโยบายด้วย แต่สำหรับในประเทศไทยเองเนี่ยบริบทเราค่อนข้างจะแตกต่างจากต่างประเทศนะครับเพราะว่า ถ้าเห็นตัวเลขเงินเฟ้อเองที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำ แนวโน้ม ก็อยู่ในระดับที่ต่ำนะ อยู่ในเป้าของเราเงินเฟ้อคาดการณ์ก็ยังยึดเหนี่ยวอยู่ใน range ที่เรา มี ในกรอบของเราใช่ไหมฮะ แล้วก็ที่สำคัญเศรษฐกิจเราเนี่ย เพิ่งก้าวเข้าสู่ช่วงการฟื้นตัว มันไม่เหมือนประเทศบางประเทศที่อยากจะแบบเศรษฐกิจฟื้นมาสักพักแล้วเพราะต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยก็อาจจะ ช้านิดนึงในแง่ของการฟื้นตัวเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย การที่เงินเฟ้อจะไปเป็นแรงกดดันให้เราปรับนโยบายเนี่ยอาจจะต้องดูไปอีกสักพักนะแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้เป็นประเด็นที่คณะกรรมการได้เห็นนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ขอเชิญ ค่ะเชิญเลยค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับ ดำรงเกียรติจาก The Standard ครับ คือใน เอกสารที่แจกมาเนี่ยครับบอกว่า ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปี 64 กับ 65 น่าจะขยายตัวใกล้เคียงกับคาดการณ์ครั้งก่อนนี้หมายความว่าตัวเลขยังคงเดิมอยู่ที่ 0.7% กับ 3.9% ใช่ไหมครับ
เชิญผมรวบคำถามได้ทีเดียว
เชิญ ค่ะพี่ๆท่านอื่นหากมีคำถามยกมือและแนะนำตัวได้เลยค่ะ
แล้วก็ขอถามอีกเรื่องหนึ่งครับอย่างตัว
ค่ะ
เงินทุนต่างชาติที่ไหลเข้ามา ในตลาด หุ้นกับบอนด์ไทยนะครับอย่างตลาดบอนด์ก็เป็นตัว ระยะสั้นค่อนข้างเยอะครับคือแบงก์ชาติมองว่ามันเป็นการเข้ามาเก็งกำไรชั่วคราวหรือเปล่าครับ
สองคำถามจาก The Standard ค่ะพี่ๆท่านอื่นมีประเด็นสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ถ้ายังไม่มีขอเป็นคำถามจาก The Standard ค่ะ
ครับ ขอเรียนในแง่ของการประมาณการเศรษฐกิจนะฮะที่ได้ออกไปในแถลงข่าวว่าณตอนนี้ณจุดนี้ใกล้เคียงเดิม เพราะฉะนั้นที่ตัวเลขที่ได้ ออกไปในการประชุมก่อนหน้านี้คือ 0.7 กับ 3.8 เนี่ย หรือ 3.9 เนี่ย 0.7 3.9 เนี่ยก็คือณปัจจุบันก็คง ใกล้ตัวเลขนั้น แต่ว่าอย่างที่เรียนเราจะมีรอบประมาณการแบบเต็มๆในการประชุมครั้งหน้านะฮะซึ่ง อันนั้นก็ต้องดูไป แต่ว่าณตอนนี้ฮะ ภาพโดยรวมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ส่วนในเรื่องของเงินทุนเคลื่อนย้ายที่มีซึ่งมีทั้งเข้าและมีทั้งออกนะมันแล้วแต่ว่าดูตลาดไหนดูช่วงไหน แต่ช่วงหลังที่ว่าเนี่ยก็มีเข้ามาบ้าง เพราะว่าก็เห็นสะท้อนในค่าเงินที่มันแข็งขึ้นบ้างนะแต่ว่า so far ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ผิดปกติ ที่สังเกตนะก็เป็น คือเข้าออกปกตินะแล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยปัจจัยที่มัน drive เงินทุนเคลื่อนย้าย จะมีจากภายนอกค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าธนาคารกลางหลายประเทศในโลกเนี่ยได้มีการปรับท่าทีนโยบาย เป็นช่วงคล้ายๆ inflection point คือปกติกันจะ นโยบายการเงินเนี่ยมันจะคาดเดาได้ง่ายมากก็จะทำอะไรใช่ไหมแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านในหลายๆธนาคารกลาง transition point เนี่ยมันจะทำให้มีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นในเรื่องนโยบาย ซึ่งแน่นอนก็จะเห็นผลกระทบต่อการลงทุนและเงินทุนเคลื่อนย้าย แล้วก็ค่าเงินเป็นปกตินะฮะ แต่มองว่าในระยะอีกสักนิดนึงพอมีความกระจ่างมากขึ้นในภาพเศรษฐกิจโลก มันก็น่าจะ บรรเทาลงนะครับ
ค่ะ สำหรับคำถามเมื่อสักครู่ได้คำตอบครบถ้วนไหมคะ ค่ะ มีพี่ๆท่านอื่นอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ เชิญค่ะ
จะถามมองไปข้างหน้านิดนึงอะค่ะว่าการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะมันจะ support จาก sector ไหน segment ไหนเป็นพิเศษอะไรที่เราจะเป็นความหวังในการเติบโตสำหรับปีหน้าได้บ้างอะค่ะ
ค่ะ เป็นคำถามจากพี่พัชชานะคะ มีท่านอื่นไหมคะ
ขอถามเพิ่มค่ะ กลับไปที่การขยายตัวเศรษฐกิจในปีหน้าค่ะ หลายสำนักเศรษฐกิจมีการปรับตัวเลข GDP ของปีหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะว่ามองว่านักท่องเที่ยวปีหน้าน่าจะเพิ่มขึ้นจากการเปิดประเทศครั้งนี้ ในมุมมองของแบงก์ชาติเนี่ยเรามองว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในปีหน้ามันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าที่เราประเมินไว้ไหมคะ และขณะเดียวกันเนี่ยมันจะหนุน GDP ให้มันบวกมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
แม้วันนี้ประมาณการเรายังอยู่ที่เท่าเดิมแต่ทิศทางมันไปสู่จุดนั้นไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับ ตอบเรื่องของ คำถามแรกเรื่องภาคเศรษฐกิจก่อนนะเพราะว่านี่เป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าอย่างที่เราทราบ ช่วงที่ผ่านมาและช่วงนี้โดยเฉพาะเนี่ย ดูภาพรวม ตัวเลข GDP อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้าง แฝงพัฒนาการในระดับ ภาคการผลิตค่อนข้างเยอะมีความแตกต่างกันเยอะอย่างที่ผมได้เรียนมีเมื่อสักครู่ว่า ภาคที่ถูกกระทบเยอะๆเนี่ยคือเช่นอสังหาโรงแรม หรือว่าขนส่ง ผู้โดยสารเนี่ยก็จะถูกกระทบหนักนะฮะแต่ว่าภาคการผลิตถูกกระทบน้อย คราวนี้แน่นอนในการที่ recovery หรือว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวในระยะข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเห็นภาพไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันในแง่ของเวลาฟื้นตัวนะฮะ สิ่งที่เราหวังก็คือภาคที่ถูกกระทบ เยอะ สามารถฟื้นตัวได้เร็วนะฮะแล้วก็หวังว่ามาตรการที่ได้ออกไปทั้งของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางกระทรวงการคลังแล้วก็ภาครัฐโดยรวมเนี่ยก็จะช่วยให้ภาคเศรษฐกิจที่อ่อนแอสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะซึ่งก็อย่างที่ผมเรียนหนีไม่พ้นภาคอสังหาภาคแรมแล้วก็ ขนส่งพวกนี้นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนว่าภายในภาคการผลิตเองเนี่ยก็มีความแตกต่างนะผู้ประกอบการใน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าขนส่งผู้โดยสารเนี่ย มีรายเล็กมีรายใหญ่นะฮะซึ่งความสามารถที่จะเหมือน ทนทานกับแรงกระแทกเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วกว่าที่นักท่องเที่ยวจะกลับมาหรือเศรษฐกิจจะฟื้นฟูเต็มที่ในปีหน้าเนี่ยก็เป็นคำถามว่าบางธุรกิจเนี่ยเขาจะสามารถอยู่รอดได้จนถึง ช่วงที่เศรษฐกิจฟื้นเต็มที่หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องจับตาซึ่ง ก็ขอบคุณกับคำถามนะว่าเราต้องดูในลักษณะ ไมโครมากขึ้นในการที่จะประเมินภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะฮะ ในแง่ของตัวเลขท่องเที่ยว ทีมงานนี่ผมพูดได้ใช่ไหมฮะ ผม ตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยคือประมาณการที่เรา ปีนี้ใช่ไหม คือ 150,000 นะฮะที่คิดว่าจะกลับเข้ามาแล้วส่วนปีหน้าประมาณ6 ล้านคนเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่จริงไม่ได้แตกต่างจาก นักวิเคราะห์ อื่นๆเท่าไหร่นะก็มีบวกลบบ้างแต่นั่นคือตัวเลข baseline ของเรา ซึ่งถามว่า6ล้าน เนี่ยมีความเสี่ยงที่มันจะ upside หรือ downside มากกว่ากัน อันนี้ตอบยากจริงๆนะฮะ แต่ ก็ต้องดูพัฒนาการช่วงนี้ไปก่อนแหละเพราะประเด็นที่เป็นข้อจำกัดมันบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศไทย มันขึ้นอยู่กับต่างประเทศเขามีนโยบายอย่างไรว่าถ้ามีประชาชนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วเนี่ยถ้ากลับเข้าไปในประเทศเขาใหม่เนี่ยจะถูกกักตัวหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของ รัฐบาลไทยนะแต่ว่ามันก็จะสร้างความยากลำบากหรือว่าลดทอนความต้องการที่อยากจะมาเที่ยวได้ แต่เราหวังว่านะฮะว่าพอปีหน้า แล้วก็อัตราการฉีดวัคซีนมันสูงขึ้น ก็น่าจะมี upside ได้นะจากตัวเลขที่ประเมินไว้ครับ
ปีนี้ลดลงมาใช่ไหมฮะเดิมเราคาด 200,000
ลดลงจากปีที่แล้วเหรอฮะ เท่าเดิมครับไม่ได้มีการปรับฮะก็ ครับก็ไม่ได้มีการปรับแค่คือตัวเลขที่ครับ ใช่ก็ประมาณ 150,000 ในปีนี้นะฮะซึ่งก็จะ backload คือเกิดขึ้นส่วนใหญ่ในไตรมาสที่ 4และอันนี้ต้นไปนะครับ
ได้ค่ะพี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ ค่ะ ตอนนี้มีคำถามผ่านมาจาก Facebook Live นะคะ ถามว่าหากภายหลังผ่อนคลายล็อกดาวน์และเปิดประเทศแล้ว พบว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงอย่างประเทศสิงคโปร์หรือยุโรป ทางธนาคารแห่งประเทศไทยมีนโยบายหรือมาตรการพยุงเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีน่าสนใจเพราะว่ากรณีของสิงคโปร์เนี่ยเขาก็ฉีดวัคซีนค่อนข้างสูง ทราบดีนะแล้วก็วัคซีน แต่กลับเป็นว่ามันก็ยังมีการติดเชื้อแพร่ระบาดได้พอสมควรเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกรณีศึกษาที่เราต้องดูไว้แล้วศึกษาไว้ว่าเราจะปรับตัวยังไงกับเหตุการณ์นี้นะทางสิงคโปร์เขาก็ค่อนข้างระวังมากแล้วก็มีมาตรการออกมาอันนี้ก็คงขึ้นอยู่กับ ทางสาธารณสุขของประเทศไทยว่าจะดูอย่างนี้ยังไงถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะคือหวังว่าจะไม่เกิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สังเกตคือว่าถึงแม้ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้ออาจจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าอัตราการเจ็บป่วยไม่ใช่อัตราคือความสาหัสของการเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะมาก โดยเฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมาตรการ ไม่ต้องเข้มในถึงขั้นที่จะล็อกดาวน์เต็มที่ก็ได้นะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของสาธารณสุขในแง่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเอง มาตรการที่เราได้ออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย คือเป็นมาตรการที่ ในลักษณะช่วยเยียวยาอยู่แล้วในตัวแล้วก็ยังมีต่อไปจนถึงต้นปีหน้าหลายมาตรการนะฮะ ก็ได้ช่วยพยุงให้ธุรกิจได้แล้วก็ ภาคครัวเรือนได้สามารถทนทานกับช็อคนี้ได้ระดับหนึ่งนะก็ผมว่าณตอนนี้ก็ถือว่าประเมินว่าเพียงพอแล้วกับปัจจุบันนะแต่ว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแน่นอนทุกภาคส่วนคงต้องทบทวนนะครับผม
มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะจากพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ พี่ๆสามารถยกมือแล้วก็แนะนำตัวใช้ไมค์บริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ ค่ะ มีอีกหนึ่งคำถามค่ะถามว่าถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีนโยบายดอกเบี้ยอย่างไรค่ะ
ครับ ถ้าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็คือโลกก็จะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงขึ้นถ้าขึ้นเร็วกว่าคาดนะฮะไอ้ตอนนี้เขาคาดอยู่แล้วว่าจะขึ้นอาจจะปลายปีหน้าคำถามคือถ้าเร็วกว่าคาด ถ้าเร็วกว่าคาดเนี่ย แน่นอนมันอาจจะมีความผันผวนในตลาดเงินโลกนะซึ่งผมคาดว่านะถ้าดู วิธีการที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเขาดำเนินการมาเนี่ย เขาจะพยายามอย่างที่สุดว่าจะไม่เซอร์ไพรส์ตลาด เขาจะแบบสื่อสารล่วงหน้านานมาก telegraph การเปลี่ยน path ของนโยบายมาค่อนข้างเยอะ ก็คิดว่าความเสี่ยงด้านนี้น่าจะน้อยแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงผมว่าก็ต้องมันก็กระทบประเทศไทยในแง่ของเงินทุนเคลื่อนย้ายนะฮะ ซึ่งส่งผลมาต่อเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนส่งผลต่ออัตราผลตอบแทนในพันธบัตร ก็ต้องดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะธนาคารกลางก็พร้อมที่จะรองรับกับสถานการณ์นั้นนะฮะ แต่คาดว่าคงจะไม่เซอร์ไพรส์ตลาดในแง่ของสหรัฐนะครับ
ก็ครบถ้วนนะคะสำหรับประเด็นคำถามนะคะก็ตอบคำถามสื่อมวลชนทั้งเรื่องของคาดการณ์เงินเฟ้อแล้วก็ค่าเงินบาทค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ดร.ปิตินะคะดิษยทัตผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินค่ะและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านทั้งที่อยู่ที่นี่และที่รับชมผ่านทางออนไลน์เป็นอย่างสูงค่ะขอขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี